สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ NVK Channel นะครับวันนี้กับผมฤทธิไกรขันธวีระมงคลนะครับจะมานำเสนอนะครับอุปกรณ์รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับจาก EnGenius นะครับในกลุ่มสำหรับผู้ใช้งานตามบ้านนะครับแล้วก็ออฟฟิศขนาดเล็กนะครับโดยวันนี้ EnGenius นะครับได้สร้างผลิตภัณฑ์นะครับที่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการหาสัญญาณ Wi-Fi นะครับให้ครอบคลุมทั่วทั้งบ้านนะครับซึ่งจะเป็น Access Point ที่ให้กำลังส่งที่สูงกว่าปกตินะครับแล้วก็สามารถที่จะครอบคลุมพื้นที่ภายในบ้านให้ได้มากกว่านะครับแล้วก็สามารถที่จะรองรับแอปพลิเคชันที่จะเกิดขึ้นในวันนี้นะครับและก็อนาคตได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสตรีมมิ่งนะครับผ่านจาก iPad iPhone นะครับเอ่อ Android นะครับจากแท็บเล็ตต่างๆ ไปยังสมาร์ททีวีของท่านนะครับซึ่งวันนี้ต้องยอมรับว่าวันนี้ทีวีส่วนใหญ่ก็เป็นสมาร์ททีวีกันหมดแล้วนะครับนอกนอกจากนั้นก็อาจจะมีที่เป็น set top box นะครับหรือว่าเกมคอนโซลนะครับที่เราจำเป็นต้องใช้งานทั่วทั้งบ้านไปหมดเลยนะครับรวมไปถึงอาจจะมีระบบกล้องวงจรปิดแบบ ไอ พี ต่างๆนะครับที่ติดตั้งภายในบ้าน ดังนั้นเนี่ยเอ่อ wireless จึงจำเป็นที่จะต้องครอบคลุมภายในบ้านของเราให้ได้มากที่สุดนะครับซึ่งวันนี้ EnGenius ก็ได้ออกผลิตภัณฑ์ที่จะมาตอบสนองความต้องการของผู้ใช้งานตามบ้านที่กำลังประสบปัญหาเรื่องของสัญญาณที่จะไม่ครอบคลุมภายในบ้านนั่นเองนะครับ EnGenius นะครับได้ออกผลิตภัณฑ์ทั้งหมด สี่ รุ่นด้วยกันนะครับนั่นก็คือ ESR Series นะครับโดยจะมีรุ่น ESR หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ESR สามร้อย เอช นะครับ ESR หกร้อย เอช นะครับรวมไปถึง ESR เจ็ดร้อยห้าสิบ เอช นะครับซึ่งทั้ง สี่ รุ่นนี้แตกต่างกันอยู่ สามสี่ ข้อหลักๆนะครับนั่นข้อแรกที่สำคัญก็คือเรื่องของความเร็วของสัญญาณ Wireless นะครับ ESR หนึ่งห้าศูนย์ ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมก สามร้อย คือ สามร้อย เมกนะครับ สี่เอ่อ หกร้อย เอช นะครับก็คือหก หกร้อย เมกนะครับ เจ็ดห้าศูนย์ เอช ก็คือ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมกนั่นเองนะครับซึ่งจะมีความแตกต่างกันตรงทางด้านเทคนิคนะครับนั่นก็คือเรื่องของ Wireless-N ที่เป็นแบบ Single Radio นะครับแบบด้าน สองจุดสี่ เท่านั้นก็คือนั่นก็คือรุ่น ESR หนึ่งห้าศูนย์ เอช นะครับหรือถ้าต้องการแบบที่เป็น สอง ที สอง อาร์ นะครับมีความเร็ว สามร้อย เมกนั่นก็คือรุ่น ESR สามร้อย เอช นะครับถ้าเกิดว่าใครมีอุปกรณ์นะครับหรือ device ที่รองรับย่านห้า ห้า กิกะเฮิรตซ์นะครับนั่นก็คือ ถ้าอย่างโน้ตบุ๊กเราก็ไปดูว่าเครื่อง Wi-Fi เรารองรับ แปดศูนย์สองจุดหนึ่ง หนึ่ง เอ หรือเปล่านะครับถ้าเป็นเอ่ออย่าง iPad สอง นะครับเอ่อ Samsung เอส สาม นะครับพวกนี้ก็จะรองรับย่าน ห้า กิกก็จะสามารถที่จะทำงานร่วมกับ ESR หกร้อย เอช แล้วก็ ESR เจ็ดร้อยห้าสิบ เอช ได้เป็นอย่างดีในย่าน ห้า กิกซึ่งจะช่วยให้ลดปัญหาสัญญาณรบกวนนะครับที่เกิดขึ้นในย่าน สองจุดสี่ กิกที่มีผู้ใช้งานอย่าง มากมายแล้วก็จะมีปัญหาทำให้ความเร็วนั้นได้ไม่เต็มที่บนย่าน สองจุดสี่ นะครับ ฉะนั้นสำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ในคอนโดมิเนียมนะครับที่มี Wi-Fi จำนวนมาก ๆ อยู่นะครับ หรือว่าในบ้านที่มีเพื่อนบ้านใช้ Wi-Fi เยอะ ๆ เนี่ยเออก็การเลือกใช้ Access Point ที่รองรับย่าน ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับก็เป็นทางเลือกที่ดีเพื่อที่จะได้ความเร็วสูงสุดนะครับที่เราเอ่อซื้อจากผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตมา หรือแม้แต่การโอนถ่ายไฟล์ภายในบ้านนะครับ ซึ่งรุ่น ESR หกร้อย และ ESR เจ็ดร้อยห้าสิบ เอช เนี่ยนะครับจะรองรับพอร์ตที่เป็นแบบ Gigabit LAN นะครับ โดยจะทำให้ความสามารถในการรับส่งข้อมูลเนี่ยเป็นไปได้อย่างเต็มที่ตามความเร็วของ wireless นะครับ ซึ่งยังไงก็ตามเนี่ยตัว ESR หกร้อย และ เจ็ดร้อยห้าสิบ เอช เนี่ยนะครับจะมีพอร์ต USB มาให้นะครับ นั่นก็คือสำหรับรุ่น หกร้อย นะครับสามารถที่จะใช้เป็น USB storage hard disk นะครับเข้ามาเสียบเพื่อจะทำเป็น NAS สำหรับแชร์ไฟล์ภายในบ้านได้นะครับ และพิเศษไปกว่านั้นสำหรับรุ่น ESR เจ็ดร้อยห้าสิบ เอช นะครับท่านสามารถที่จะนำพอร์ต USB นั้นเนี่ยมาเสียบ USB speaker นะครับ แล้วก็สามารถจะ stream i เพลงจาก I, I, iOS device ครับไปยังเครื่องของท่านได้นะครับ นอกจากนั้นทั้ง สี่ รุ่นนะครับยังมีความสามารถในการทำสิ่งที่เรียกว่า repeater หรือว่า ดับเบิลยู ดี เอส repeater นะครับก็คือการสร้างเอ่อ access point อีกตัวหนึ่งนะครับมากกว่า หนึ่ง ตัวนะครับไปไว้ภายในบ้าน ซึ่งถ้าเกิดบ้านท่านมีขนาดใหญ่กว่า ความสามารถของ access point ที่จะไปถึงได้นะครับ ก็สามารถที่จะติดตัวที่ สอง ตัวที่ สาม ตัวที่ สี่ เพื่อที่จะสร้างเครือข่าย wireless นะครับด้วยไร้สายนะครับ repeat สัญญาณทวนสัญญาณกันได้เพื่อให้ครอบคลุมทั้งบ้าน ก็เป็นวิธีที่ประหยัดนะครับ แล้วก็รวดเร็วแล้วก็ไม่กระทบต่อการตกแต่งภายในภายในบ้านนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ ผมก็ยังแนะนำให้ใช้สายแลนเพื่อที่จะเป็น infrastructure ไปยัง access point แต่ละตัวเป็นหลักอยู่ดีนะครับ แต่ว่าสำหรับโหมด repeater ก็เหมาะสำหรับการที่จะเอาไปช่วยเสริมให้การสร้างเครือข่ายไร้สายนั้นเป็นไปได้อย่างง่ายดายมากขึ้นนะครับ ซึ่งอันนี้คือหน้าจอ Capture ตัวอย่างนะครับสำหรับตัวรุ่น ESR เจ็ดร้อยห้าสิบ เอช ที่สามารถที่จะ stream เพลงผ่านสิ่งที่เรียกว่าตัว Share Music นะครับไปยังตัว USB Speaker ผมก็ได้ Capture หน้าจอมาให้ดูไว้อยู่ตรงนี้นะครับผมอย่างที่เห็น นอกจากนั้นนะครับ ESR Series เนี่ยนะครับยังมาพร้อมกับสิ่งที่เรียกว่า Web Monitoring นะครับ Web Filtering นะครับซึ่งท่านสามารถที่จะทำสิ่งที่เรียกว่า Parental Control นะครับหรือว่า Internet Scheduling นะครับซึ่งสามารถที่จะ ป้องกันการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตของลูกหลานของท่านนะครับไปยังเว็บไซต์ที่ไม่เหมาะสม เช่นวันวันหนึ่งเล่นแต่ Facebook นะครับเราก็อาจจะให้เล่นถึงตั้งปิด Facebook นะครับตั้งแต่สามทุ่มเป็นต้นไปเราจะไม่ให้เข้า Facebook นะครับเเราก็ยังสามารถที่จะมอนิเตอร์บุตรหลานของเราได้ด้วยนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยเขาทำได้ได้เข้าไปดูเว็บไซต์อะไรที่ผิดมีปัญหาหรือเปล่านะครับ โดยสามารถที่จะ ทำการฟิลเตอร์เว็บนั้นออกไปได้ไม่ให้ใช้งานนะครับ นอกจากนั้นยังสามารถที่จะล็อกนะครับเครื่องโดย MAC address หรือ ไอ พี address นะครับ ตามเวลาที่กำหนด คือเราจะมีเช่น iOS device ใน iPad iPhone มันจะมี MAC address อยู่ เราสามารถที่จะฟิลเตอร์เครื่องนั้นๆ by schedule ได้นะครับ ซึ่งการใช้งานในการตั้งค่าเนี่ยทาง engineer เราจะมา demo ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นอกจากนั้นอย่างอย่างที่เรียนนะครับยังสามารถที่จะ filtering แบบ ยู อาร์ แอล นะครับหรือว่า keyword ต่างๆ ได้ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็น่าที่จะช่วยให้ ผู้ปกครองสามารถที่จะ control การเข้าถึงเว็บไซต์ที่ไม่เหมาะสมของบุตรหลานได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งตัว ESR H Series นะครับก็ได้เตรียมเอาไว้ให้อย่างสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวนะครับ คราวนี้เรามาดูที่ราคาค่าตัวกันดีกว่านะครับเห็น ฟีเจอร์แบบนี้แล้วเราอาจจะคิดว่า EnGenius ปกติจะของจะราคาค่อนข้างสูงนะครับแต่ในซีรีส์นี้นะครับบอกได้เลยว่า เฮียจัดเต็มนะครับดูราคารุ่น ESR หนึ่งห้าศูนย์ H ก่อนครับเคาะมาที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับเรียกว่าไม่ต้องไป modify firmware นะครับก็สามารถจะซื้อหา access point ที่มีกำลังส่งสูงมาใช้งานได้อย่างสบายๆนะครับในราคาเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับหรือว่ารุ่นที่เป็น สามร้อย เมกนะครับ ESR สามร้อย H ก็แค่ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ หรือว่าจะเป็นรุ่น ESR หกร้อย H สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับพร้อมพอร์ต ยู เอส บี แบบที่สามารถที่จะต่อเอ่อ storage เพื่อทำ เอ็น เอ เอส ได้นะครับหรือว่าอยากจะฟัง iPhone Streaming ผ่านลำโพง ยู เอส บี หรือว่ามี เอ็น เอ เอส พอร์ตที่เป็น ยู เอส บี อย่างที่ผมเรียน หรือว่าจะแชร์ปรินเตอร์นะครับก็เลือกรุ่น ESR เจ็ดร้อยห้าสิบ H นะครับในราคาเพียง สี่พันสองร้อย บาทนะครับวันนี้ พร้อมแล้วนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ในซีรีส์นี้นะครับ ไปหาข้อมูลได้เพิ่มเติมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น วี เค ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับหรือว่าติดตามเป็นแฟนเพจของเราได้ที่ เอ็น วี เค ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช เฟซบุ๊ก นะครับหรือว่าดูวิดีโอหล่อๆแบบนี้นะครับได้ที่ เอ็น วี เค ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช ยูทูบ นะครับแล้วก็แน่นอนว่าเรามีสาขาครอบคลุมถึง หก สาขาทั่วประเทศไทยนะครับสามารถที่จะติดต่อสอบถามเพื่อที่จะ locate ร้านค้าที่อยู่ใกล้บ้านท่านได้ทันทีนะครับแล้วก็ศูนย์บริการที่ ดีเยี่ยมนะครับรับรองว่าส่งเราจะส่งสินค้าที่มีปัญหากลับคืนภายใน สาม วันหลังจากที่ได้รับของนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณที่อุตส่าห์รับฟัง product ใหม่จากเราและติดตามผลิตภัณฑ์ใหม่ๆจากเราได้ในเทปถัดไปนะครับขอบคุณครับ